เริ่มเลยนะชีวิตเลยหนึ่งสองสาม ที่ไหนอะ น่ากลัวมากเลยครับทุกคน
ซอมบี้วิ่งเข้าไป
ใน ก็เฮ้ยลืมสวัสดีทุกคนคนดูเลยอะโอ้ยมามา มาใหม่ดีดีดี ก็ในคลิปนี้นะครับผมก็คือการเอาชีวิตรอด ในโลกผีส่งโปงนะครับผีส่งโปงคือผีตัวตัวสูงๆอะ แล้วก็นี้ต้นไม้ต้นไม้ไม่ไม่ใช่อะไรวะ
เฮ้ย
อันนี้ปุ่มกดมีการอัปเดตใหม่นะครับผมคือ กูอธิบายปุ่มกดทำไมอะ ทำไม ก็ในคลิปนี้นะครับผมเป็นการเอาชีวิตรอดนะครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยมึงอะ นี่ก็เอาชีวิตเฮ้ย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 มันมาแล้วไงมันมาแล้วไง
เอาแล้วไง
หมาหมาฟูฟ นี่เป็นการเอาชีวิตรอดในโลก หลอน
สุดสัปดาห์
ไม่ใช่ หลอนหลอนมาก โลกชื่อโลกอะไรดีวะ ชื่อโลกว่า หลอนนี้อย่าไปไหน ปัญญาอ่อน เรียกว่านี่ครับโลก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวน่ากลัว
ว้าย
ผีน้องค่าย ผีน้องค่าย
ว้ายเป็นตัวตาเดียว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 
อย่าตายอย่าตายอย่าตายเอามันหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีมาหนีมานี่หนีมานี่สัตว์ ตีเพิ่งตายเพิ่งตายดิ เฮ้ยน่ากลัวจริงทุกคนน่ากลัวจริงผมอยากจะลบแมปนี้ทิ้ง <laughs> ผมอยาก ตามหลังมาไอ้ตี้ นี่มึงจะฆ่าหรือมึงเหรอเดี๋ยวกูคอมโบโหดกันดิกูเล่นนี่กูเล่นเบสบอลมาเยอะไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมไงไอ้ขี้อ่ะมึงโหย
โอ้โห
นี่ monster กูถามจริงได้แค่นี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ย ไว้ทีนี้มันๆกันไป ตอนในโลกนี้ครับจะเต็มไปด้วยซอมบี้
คือ
เต็มไปด้วยอะไรวะ เสียงอะไรอะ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  เฮ้ยผีโป่งผีโป่ง
<laughs>
คนเจอผีโป่ง เอาแล้วไง
คิดจะมืดเลยไม่ได้สนใจอะไรเลยฮะ
งั้นถ้ากูไม่ช่วยมึงตัดไม้ปะ
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
มามาช่วย ผีโป่งไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นผีโป่งเดี๋ยวโดนไงไอ้ snow powder อะ
โอ้ยคนโง่เลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตายดิอย่าเพิ่งตาย
ไม่ใช่ไปขุดนี่ก่อน
อันนี้คือแบบเหมือนเราเล่นในโหมด hard อะก็คือกูเอาโหมด hard มาแต่แบบเหมือน hardcore เข้าใจปะ อย่าเพิ่งตายเฮ้ยระวังระวัง ตีมานี่ก่อนกูกลัวเฮ้ย นี่ก่อนมานี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าตายดิอย่าตายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ ย
คลิปคลิปคลิปกูเพิ่งเปิดเฮ้ย กูอยากให้มันมี อี พี สองต่อ ว้ายตกใจแมงมุม
เฮ้ย
มาดิมาดิ โอ้โหก็ได้ชิวๆกันไป เฮ้ยกูว่าเริ่มโกแล้วกูว่าเริ่มไม่ใช่แล้วสไปเดอร์แมนพ่อมึงอะ <laughs> โกงเกินกว่าโกงกว่าไอตัวนั้นอีกเนี่ย เฮ้ยนี่ ผีโป่งใกล้มาใกล้มา ผีโป่งผีโป่ง
โหแล้วกูขึ้นยังไงอะ
เฮ้ยชื่อชื่อโง่อะ
หีพวก
ตอนนี้เราตอนนี้เราได้ไม้แล้วนะครับทุกคน ก็ครับเป็นอะไรวะโต๊ะโต๊ะครับก่อน
ที่ขุด
เอาโต๊ะก่อนดิ ผีโป่งมาผีโป่งมาเต้ผีโป่งมา
อ๋อมันหลุดมาไหมอะ
ทำไงดีทำไงดี วันแรกวันแรกวันแรก เฮ้ยตัวอะไรอะใต้น้ำอะ ปลาปิเรนโย เอาแล้วไงเอาแล้วไง
มีเหรอ
ก็เนี่ยทั้งรัฐ
อ่าแล้วที่ครับอ่ะ
เพื่อกูมองผีโป่งอะจะเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไงดี ไอ้นั่นไหมไอ้นั่นไอ้ไอ้นั่นไหม
ออกออกอ่ะ
<laughs> จะออกเกมเลยไอ้สัตว์จะกลัวอะไรขนาดนั้นวะกูถามจริงก็แค่เกมเหลี่ยมๆอะ ในท่านี้มีอะไรอะ
มีอะไรไม่รู้อ่ะ
กูโคตรอยากได้ยินเสียงเกมดิแต่กูเปิดดังไม่ได้ เฮ้ยในถ้ำมีทาน เฮ้ยเงียบจังวะ เฮียอะไรพูด เดี๋ยวเราสร้างบ้านตรงไหนตรงนี้ไหมหรือไม่ต้องมีบ้านหรอก
ไม่มีอะเรา
เฮ้ยไม่มีบ้านกูขอล้านเนี่ยฮะฮะ ไอ้สัส
<laughs>
เฮีย เอามาให้ดีดีไม่น่ากลัวเลยเกมเฮีย อันนี้คือเราเราเราต้องจะกำจัดอันนั้นก่อนเฮ้ย นี่ผีโป่งมาใกล้ๆจริงๆจริงๆเอามาก่อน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 
กูกูกูตายอยู่ตายอยู่
ไอ้ตี้มันจะเข้ารูมันจะเข้ารู กูต่อขึ้นบล็อกนะ
โอ้ยเหี้ยเอ้า
ยูเห็นผีโป่งมัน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 ชนต้นไม้แล้วมันหักอ่ะ
หักเลยเหรอ
เออ ที่ไหนวะผีโป่งที่ข้างล่างมันไปปะ
พี่ตัวอะไรอ่ะ
โป่งอยู่นี่ โป่งโป่งเฮ้ยโป่ง
ไม่ออกไม่ออก
โป่งมาโป่งมาตีโป่งมา
ไม่ออกจากที่เนี่ย
ตีโป่งมาไม่เอากูจะฆ่ามัน โป่งมาเฮ้ยไม่ใช่ Enderman เฮียกูลืม ไอ้เฮียลงน้ำก็ไม่ได้มึงดูดิตัวเฮียไม่รู้เนี่ย เฮ้ยผีโป่งผีโป่งจริง ตีต่อบล็อกต่อบล็อก เดี๋ยวตายเฮ้ยเดี๋ยวตายเฮ้ย อีทีแรกกูไม่อยากจบเร็ว ผีโป่งคนน่ากลัว จริงจริงจริงเนี่ยจริงเนี่ย
ไม่ไม่ต่อไอ้นะขอนั่นหน่อย
อะไรวะ
จีคาบอะ เฮ้ยฮิโรบายเหรอ่ะ
ไหน
บอยอ่ะ
เฮ้ย ซอมบอยเหรอ
<laughs>
เฮ้ยหรือมันจะสู้กับผีโป่งให้เราอะ
โหยเฮียมันจะสู้ได้นะ
เฮ้ยหรือเพื่อนซีอะ หรือคือเพื่อนซีเราเฮ้ย มันสู้ หรือเพื่อนเราวะ
เพื่อนอะไร
โลกนี้เรามีคนเล่นกี่คนเนี่ยสองคน มียังไม่ได้กับโพลิสเกตันเนี่ย
<laughs>
ชื่อโคตรเฮียเลยเฮ้ยครับเป็นไอ้ไอ้เฮีย
เฮ้ยมันต่อยแล้วมันต่อยกันแล้ว อุ้ย
ผีโป่งเฮ้ยข้างบนคือใครอะ กูเล่นมอดนี้ยังไงให้มันดูไม่น่ากลัววะเฮ้ย เพื่อนเราตายเหรอ อ้าวปลาปลาก็ช่วยเราดูดิดูดิ
มันจะมาทำไมวะ
ต่อต่อไปนั่งร้านกันไหม เรียกว่าอะไรวะ
แค่
ห้องห้อง
แค่ อยู่ยันร้อยวันอะ
เฮ้ยผีโป่งฝั่งนู้น
เอ้าไอ้เหี้ยหายไปไหนอะ
ก็มันอยู่ข้างหลังอะดูดิ เห็นปะ เห็นปะเดี๋ยวกูก็ได้เดี๋ยวกูก็ได้อ๋อเห็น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 
เฮ้ย
ที่ผีผีโป่งมันวาร์ปได้เหรอวะ เฮ้ยแล้วกูจะกูจะโอ้ยลงเถอะลงเถอะ
งง
ไม่ได้น่ากลัวเฮียเลยเฮ้ยกูกูกูครับที่ขุดมาก่อนจะได้ช่วยขุดมีหินปะ
ไม่มี มีมีมี
สามอันสามอัน ไม่เดี๋ยวก็เราก็อยู่ข้างบนเหมือนเดิม
อืมที่คุณมาเขาก็คุย
เฮ้ยระบายเหรอ ไม่เอานะไม่เล่นนะ กูไม่เล่นแล้วนะกูจะกดออกเกมนะ เอาเอาที่ขุดนะที่ขุดหินนะ คือจะมืดแล้วอะทำไงดีวะ
เอาไงดีอะ
ออกเกมมาละ เดี๋ยวกูตัดเดี๋ยวกูตัดต้นไม้ตรงนี้พอตอนนี้กูครับอาวุธมาแล้วเป็นเป็นกระบองไม้ แล้วแล้วทางขึ้นจะทำทำไงดีวะ
ไอเป็นลิฟต์อะ
เป็นลิฟต์
ลิฟต์อะ
ถ้ามันเป็นกระโดดขึ้นไปไม่ได้แบบไอ้คลิปนั้นที่กูให้ดูอะที่กระโดดขึ้นไม่ได้อะ
อะ
เฮ้ยมึงดูดิในน้ำมีแต่อะไรก็ไม่รู้
น้ำมีปลา
เออมีปลาจริง
มันมีแต่เหี้ยอะไรมันคืออะไรมันเนื้อซอมบี้อะ
เฮ้ยจะมืดแล้วขึ้นขึ้นไหมขึ้นไหม
ปรับปรับดิปรับ
ไอ้คิดจะโกงไอ้สัสเฮ้ย อะไรอะ โลบาย เจอเจอบาย
เฮ้ยทำท้าทำท้าทอเอ้ยทำเขาคุณ
กูว่าสตีมันจะเยอะเกินไปในโลกนะ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยทำเป็นบ้านเลยวะ
กูอยู่ข้างบนดีกว่าอยู่ข้างบนดีกว่า
จะดีเลย
ที่สตีมันเริ่มเยอะสตีเพี้ยกันไปแล้วนะต่อต่อบล็อกต่อบล็อก
เฮ้ยตรงไหนมีอาหารนั่นน่ะ
ไม่มีดินเลยวะ ตีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เชื่อตายกันไหม มางี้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 
ผมว่า
โฟกัสโฟกัสหน่อย
<laughs>
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โดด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 ขึ้นได้ไหมโดดขึ้นได้ไหม ดูทำทางดีให้ อ่ะ โอ้ย หนึ่งร้อยวันแล้วกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออตรงตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้ กูขอกูขออุดอุดเฮ้ย ขออุดก่อนนะ
อุเว
อูกวยเหรอ เฮ้ยมันมืดจังวะ มีไฟปะ
ต้องทำ โต๊ะครับเลย
เอาไว้ไหนดีวะ เอาเอาเอาไว้ตรงนี้กันจะได้ดูเป็นบล็อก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 เยอะไอ้กูจะหลับ
เออ นั่นแหละ
เฮ้ยผีอู้กวยไม่ใช่ที่ที่ผีโป่ง เชี่ยโคตรโคตรมืดอะ
เฮ้ยชิมยินได้ทำไมวะ
ลองออกเกมเล่นดูไหมเฮ้ยอะไรเนี่ยแต่กูครับได้ขุดหินยังไม่ได้ขุดหินเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโกงไหมโกงไหม <laughs> โอ้โหเนื้อมีอันเดียวเองแต่กูมีเบอร์รี่อยู่
นี่
เฮ้ยนี่ไง
เบอร์รี่ย่างได้ด้วยเหรอ
นี่ไง นี่ไงปลูกเบอร์รี่ไว้
เบอร์รี่ย่างได้ด้วยเหรอ
มีดินอีกอันหนึ่งวะเฮ้ย เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้ว กูว่ามีกลิ่นแปลกๆ นี่เอาดินมาไว้อย่างงี้ ก็ที่อันนี้คือที่ปลูกเบอร์รี่ เป็นไง
แล้วมันจะโตไหมเนี่ย
โถดิ หรือบ้านอะไรเป็นเป็นงี้เลยปะ แล้วข้างบนคือใครอะ เฮ้ย เห็นไหม
ไหน ไหน
ข้างบนตรงถ้ำตรงถ้ำอ่ะ มันไปแล้ว มันไปแล้ว
เฮ้ย
หาตรงนั้นเต็มเลยที่มึงบอกอ่ะ
อะไร
ไปไหมล่ะ กูไปด้วย
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวกูขาขาเท้ากันขาเท้ากันอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปใจเย็น
ทอดมาถึงมุกซาซา
เอาได้ดิ
เฮ้ย
นี่ไงกูทำให้แล้ว ทำยัง
ขอขอหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง พี่เจครับอ่ะทำไมอ่ะ เอ้า ทนโกงอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแต่ไม่มีแสงอ่ะมีมีมี เพิ่งนะเพิ่งนะเดี๋ยวทำทางขึ้นก่อน เดี๋ยวคนคนคนไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
อ้า
<laughs> จะตายเบอร์รี่เฮียโคตรโง่อะโคตรควายอะ
มันโตเร็วอ่ะ
บุญโตนะ เดี๋ยวทำทางขึ้นทางขึ้นอยู่ตรงนี้ ขึ้นไงดีวะกระโดดนะ นี่นี่ทางขึ้นได้ละ อยู่ไหนอะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เราคนดิ ไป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  ไปอาหารอาหารอาหาร
ไอ้โอ้ยเหี้ยตกใจต้นไม้ขาว
ไหน ไม่มีไม่มีเร็วเร็วเร็ววิ่งกลับกลับ หัวตกน้ำ กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นเล่นปลากลัวเล่นปลากลัว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ข้างบนตัวอะไรวะ ขนนกอีแตนเหรอ วาย วาย กูว่าตายไปไง เออได้ได้ได้ วาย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  กูว่าเอาเอาต้นมะลิออกไหม กูว่ามันมันจะโหดเกินเกินกว่าคนนั้นแล้ววะ
ๆมันจะได้มันจะ
นี่กูเอาไว้งี้กัน
เออ แบตหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย คุย
แล้วเดี๋ยวกูจะโกงนะถ้าไม่เช้าให้กูอะ ลงถ้ำเลยปะล่ะ กลัวไหมอ่ะหาวันนี้ กลัวไหม กลัวไหมอ่ะกูถามแค่นี้อ่ะ
ขออาหารก่อน
กูก็อยากให้มันจบเร็วๆเหลือเกิน อี พี นึงเนี่ย ตัวอะไรตายวะ กลัวไหม
เมื่อไหร่มันจะ
ทำทำข้างบนนะกลัวปะล่ะ
ไปเลยไปเลย
พึ่งขอเอาปุ่มตรงกลางเอาก่อน จะได้ พี พี ได้ง่ายๆ มา มามึงจะกลัวกันไหมล่ะ
กูตะกี้
เอาแล้วที่โต๊ะคาไปยังโต๊ะคาไปยัง
ตัดทีแบบปวดปวดฟันเลยอะ
อะไรอ่ะ นี่ก็ตามไปตามไปรอรอดี
ว้ายอ้าวว้า
หมูหมูกูกลัวกันนะหมูกูกลัวกันนะมาดิหมูกูกลัวกันนะ
ว เฮ้ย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 
เลยบวกเลยบวกเลยบวกเลย monster ก็แค่ ก็แค่น้ำพริกใครตีกูวะ บทอย่านะอย่าอย่าอย่าโดดออกมานะไอ้เหี้ย เฮ้ยขึ้นยากว่ะ เฮ้ย เจอกระดูกชะงัก มาดิเวน ใจเย็นใจเย็นกูเองกูเองกูเอง
สู้ตายเลยเหรอ
วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปถ้ำเลยเข้าไปถ้ำเลย เดี๋ยวกูเปิดทางให้ก่อนนะโอเคไหม เดี๋ยวมึงสายขุดแร่ เฮ้ยสองแยกว่ะกูไม่กูไม่ไปแล้ว อย่าอย่ามีเฮียอะไรวิ่งมานะกูตกใจนะ
เฮ้ยข้างล่างมีอะไรอ่ะโอ้ยเหี้ยดีนะไม่เดินไปอ่ะ
ไหน โอ้โหที่คือตายอ่ะไอ้ตีระวัง เดี๋ยวกูดูข้างนอกทำให้กูกูดูสองฝั่งเลยมามา มา เอาไปก็ไม่บอกกูเฮียบอกเลยดิ ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตาย กูว่ามันมีแต่ถ่านเหรอวะ
มันไม่มีเหล็กเลยเหรอ
อยู่นะอยู่นะ ทำเฮียอะไรอ่ะ
เอ็ดหมูป่าวะ
มันมีแต่ถ่านอะ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง
ไปไป
หนึ่งกูเตรียมอาหารใกล้ใกล้ใกล้ๆมือกัน เดี๋ยวกูตายขึ้นมา โห อุ้ย ผี
เฮ้ยขี่รถบาย
ซอมบี้เหรอ กูกูจะเอาคล้ายๆกันดีวะเนี่ย มาดิมึงมาดิ ในกูระวังแมงมุมข้างบนอยู่ไหนเฮีย
ไปจริงนะ
ดิมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงนะแรงนะ
ใครแรงใครแรง
มานะดิ
เฮ้ยมันมีมีมีประสบการณ์การการค่าตรงนี้
เฮ้ยมันแยกล่างมันแยกล่าง ตายตายตายหมดตายหมด
หนีหนีหนี
เฮ้ยโคตรแหลกอะลูกแก้วเหรอ คือระวังนะระวังนะ
เฮ้ย
กูเคลียร์แมงมุมก่อน นี่กูกลัวแค่แมงมุมอะ แมงมุมแม่งปีนไง เต็มเลยวะ
เฮ้ย
หนีไหมหนีไหมถอยไหม
ถอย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 
มาดิ มามาให้หมดอะมาให้หมดอะ เอาแล้วมันตีกันเองมันตีกันเองมันทะเลาะกันเอง มาดิมาดิกูมาหมดอะมาดิเฮ้ย Enderman มา Enderman มาตีตีช่วยกูก่อนตีช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน ที่มันน้อยจะตีกู โอ้ โห
โอ้ Enderman
กูไม่ได้แพ้ตัวมอสไอสัตว์ไอเหี้ยมา มึงมาเลย